สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัชฌาพร นาควิเศษ รหัสนักศึกษา 6440901243 สาขารัฐประศาสนศาสตร์ หมู่ 2 ค่ะ ระบบการพิจารณาคดีและสืบพยานโดยทั่วไปมีสองระบบคือ 1. ระบบไต่สวน 2. ระบบกล่าวหา ระบบกล่าวหา ผู้พิจารณาถูกจำกัดบทบาท คู่กรณีมีบทบาทสำคัญกว่าผู้พิจารณา มีกฎเกณฑ์การสืบพยานเคร่งครัด ผู้พิจารณามีโอกาสใช้ดุลพินิจได้น้อย มีบทบาทตัดพยานเด็ดขาด ระบบไต่สวน ผู้พิจารณามีบทบาทสำคัญ ไม่มีกฎเกณฑ์การสืบพยานที่เคร่งครัดมากนัก โดยเฉพาะไม่มีบทตัดพยานที่เด็ดขาด เปิดโอกาสให้นำพยานมาสืบได้ทุกชนิด และผู้พิจารณาใช้ดุลพินิจได้อย่างกว้างขวาง พยาน หมายความว่า 1. พยานเครื่องพิสูจน์ข้อเท็จจริง 2. ผู้รู้เห็นเหตุการณ์หรือข้อเท็จจริงที่ใช้เป็นหลักฐานเครื่องพิสูจน์ 3. บุคคล หลักฐาน หรือวัตถุที่ใช้ในการยืนยันหรือพิสูจน์ข้อเท็จจริง พยานหลักฐาน หมายความว่า รวมถึงบุคคล พยานเอกสาร พยานวัตถุ หรือสิ่งต่างๆ ที่คู่ความนำมาสู่หรือทำให้ปรากฏต่อผู้สอบสวน หรือนำเข้าสู่สำนวนความเพื่อพิจารณาข้อเท็จจริง การฟังพยานหลักฐานหมายถึง การพิจารณาวินิจฉัยพยานหลักฐานเพื่อค้นหาข้อเท็จจริงให้ได้ความจริงและยุติธรรม การพิจารณาวินิจฉัย วิเคราะห์สองข้อคือ 1. ปัญหาข้อกฎหมาย การตีความกฎหมาย การปรับบทกฎหมายเข้ากับข้อเท็จจริง 2. ปัญหาข้อเท็จจริง เป็นการวินิจฉัยพฤติการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โดยฟังจากพยานหลักฐานแล้วใช้ดุลพินิจตามรูปเรื่อง พยานหลักฐานมีสี่ชนิด 1. พยานบุคคล 2. พยานเอกสาร 3. พยานวัตถุ 4. พยานผู้เชี่ยวชาญชำนาญการพิเศษ 1. พยานบุคคลคือ บุคคลที่จะใช้ถ้อยคำเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ตนได้รับรู้ 2. พยานเอกสารคือ สิ่งที่มีการบันทึกตัวอักษร ตัวเลข รูปรอย หรือเครื่องหมาย ซึ่งสามารถแสดงข้อความหรือความหมายอย่างใดๆ ให้ผู้สอบสวนตรวจดูได้ 3. พยานวัตถุ หมายถึง พยานหรือสิ่งใดที่อ้างเป็นพยานโดยการให้ตรวจดู มิใช่โดยการอ่านหรือพิจารณาข้อความที่บันทึกไว้ 4. พยานผู้เชี่ยวชาญชำนาญการพิเศษ หมายถึง พยานบุคคลซึ่งเป็นผู้มีความรู้เชี่ยวชาญในศาสตร์สาขาใดสาขาหนึ่ง และมาให้ถ้อยคำโดยการให้ความเห็น